ข่าวดีนะครับสำหรับแฟนๆของ ฟุตบอลในฝั่งของยุโรปนะครับโดยเฉพาะแฟนๆของ beIN Sports ครับหลังจากนี้ครับอีก 3 ปีต่อเนื่องเลยนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมกีฬาระดับโลกนะครับได้ทาง beIN Sports ทาง ทรูวิชั่นส์ ครับ วันนี้ผมมีข่าวดีนะครับสำหรับแฟนๆฟุตบอลระดับโลกครับรวมถึงกีฬาระดับโลกหลายรายการเลยนะครับ ทรูวิชั่นส์นั้นคว้าสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดฟุตบอลลีกและถ้วยยุโรปชั้นนำรายการเดียวในไทยนะครับ จาก beIN Sports ต่อเนื่อง 3 ปีครับ โดยที่คุณองค์อาจประภากมลครับหัวหน้าสายงาน ทรูวิชั่นส์ และ มีเดียบจ. True Corporation ครับกล่าวว่า ทรูวิชั่นส์ นั้นเดินหน้าตอกย้ำความเป็น King of Sports อีกครั้งนะครับด้วยการลงทุนคว้าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดรายการกีฬาชั้นนำจาก beIN Sports ครับอย่างเป็นทางการระยะเวลา 3 ปีนะครับเพื่อขยายคอนเทนต์กีฬาระดับโลกอย่างต่อเนื่องครับความร่วมมือกับ beIN Sports ในครั้งนี้ครับถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญนะครับในการยกระดับ ประสบการณ์ในการรับชมกีฬาให้กับสมาชิก ทรูวิชั่นส์ และคนไทยครับโดยสามารถเข้าถึงได้ง่ายครับในราคาที่คุ้มค่าเพื่อให้แฟนกีฬาชาวไทยนั้นได้สัมผัสกับประสบการณ์ในการรับชมกีฬาระดับโลกอย่างเต็มอิ่มนะครับทุกการแข่งขันสนุกไปกับการบรรยายด้วยผู้บรรยายระดับแถวหน้าของประเทศครับพร้อมตอบโจทย์การรับชมผ่านแพลตฟอร์มที่หลากหลายครับมอบความสะดวกสบายแบบต่อเนื่องครับเชียร์กีฬากันได้มันแบบทุกที่ทุกเวลาเลยนะครับตามความต้องการผ่านทางสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตสมาร์ททีวีรวมถึงกล่อง True ID นะครับโดยในความร่วมมือในครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะตอกย้ำความแข็งแกร่งของ ทรูวิชั่นส์ ในฐานะของผู้นำคอนเทนต์ด้านกีฬานะครับแต่ยังมุ่งมั่นที่จะมอบประสบการณ์ในการรับชมระดับพรีเมียมให้กับแฟนกีฬาชาวไทยทุกคนครับด้วยความสะดวกสบายในการรับชมแบบครบทุกแพลตฟอร์มนะครับโดยที่แฟนกีฬาชาวไทยครับสามารถติดตามรับชมฟุตบอลลีกและถ้วยชั้นนำจาก beIN Sports รายเดียวในไทยแบบ Exclusive นะครับเพียงรายเดียวอย่างเป็นทางการเลยครับเป็นระยะเวลา 3 ปีครับนับตั้งแต่ปีนี้ครับเรื่อยไปจนถึงปี 2571 นะครับ หรือเป็นฤดูกาล 2025 ถึง 2026 ถึงฤดูกาล 2021 ถึง 2028 นะครับเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับ 1 กรกฎาคมนี้ครับตอกย้ำจุดยืนในฐานะของแพลตฟอร์มความบันเทิงและกีฬาชั้นนำของประเทศครับโดยที่มุ่งมั่นที่จะมอบประสบการณ์การรับชมการแข่งขันกีฬาระดับโลกแก่แฟนๆกีฬาชาวไทยอย่างต่อเนื่องและครบถ้วนนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับฟุตบอลยูโรปาลีกคอนเฟอเรนซ์ลีกลาลิก้าบุนเดสลีกาซูเปอร์คัพแอฟริกาคัพออฟเนชั่นส์ครับรวมถึง CAF Champions League CAF Confederation Cup ด้วยนะครับพร้อมนำเสนอด้วยระบบพากย์เสียงภาษาไทยนะครับเสริมสร้างอรรถรสการรับชมให้กับแฟนๆกีฬาอย่างเต็มที่นะครับด้วยทีมผู้บรรยายจาก ทรูวิชั่นส์ ครับอีกทั้งยังให้ชมสดเต็มอิ่มครบทุกคู่ทุกสนามนะครับไม่พลาดทุกความสนุกเชียร์สะใจสำหรับสมาชิก ทรูวิชั่นส์ ระบบจานดาวเทียมและระบบเคเบิลครับเชียร์ผ่านทุกแพลตฟอร์มรับชมได้แบบทุกที่ทุกเวลาครับผ่าน ทุกอุปกรณ์ครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต สมาร์ททีวีและกล่อง True ID บนแอปพลิเคชัน ทรูวิชั่นส์ Now ครับ ดาวน์โหลดแอป ทรูวิชั่นส์ Now นะครับ วันนี้ครับคุณผู้ชมสามารถรับชมความสุขและเชียร์มันไปกับกีฬาระดับโลก ผ่านสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต สมาร์ททีวีและ กล่อง True ID นะครับ พรุ่งนี้ครับ เริ่มต้นสำหรับการรับชมแบบ Exclusive ทาง ทรูวิชั่นส์ นะครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN สปอร์ตนะครับ อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในทุกๆช่องทางของ TNN ช่อง 16 ครับ เพื่อที่คุณผู้ชมนั้นจะได้ไม่พลาดในรายการสดทุกๆ รายการนะครับ รวมทั้งคลิปวิดีโออื่นๆ อีกมากมายครับ